ค่ะพี่ติ๊กวลัญช์รัช จีรสงฆ์ประชานะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำเรื่องของการเตรียมเข้าไปตรวจนะคะ ที่ชำระล้างร่างกายนะคะ แล้วก็ ดวงตาฉุกเฉินนะคะ ก็เป็นการเตรียมตัวเข้าไปตรวจนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ หมวกนะคะ หมวกนี้จะอยู่ชั้นบนนะคะ ชั้นบนค่ะ เป็นตู้เก็บหมวก safety แล้วก็แว่นตานะคะ
เท้านะคะก็สามารถที่จะ
สามารถหยิบได้เลยในส่วนของหยิบได้เลยนะคะอยู่ใต้โต๊ะทำงานเนาะ
ของรองเท้านะคะ
แล้วก็ แนะนำเรื่องของเอกสารนะคะที่จะใช้นะคะ เอกสาร safety ก็เตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มในการตรวจสอบนะคะ ก็แนวทางในการตรวจสอบก็คือนะคะ อันดับแรกเนี่ยต้องตรวจสอบนะคะ ดูว่าที่ชำระล้างร่างกายเนี่ยมันมีน้ำไหลไหม นะคะ มีน้ำไหลออกมาหรือเปล่า อันที่สองก็ตรวจสอบที่ชำระล้างดวงตาฉุกเฉิน ว่ามีน้ำพุ่งออกมาเป็นลำไหมนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ควรควรมีความแรงอะเนาะ มีการพุ่งนะคะ น้ำที่ไหลออกมาเนี่ย ถ้าเป็นน้ำที่สกปรกมีตะกอนหรือเป็นสนิมก็ให้เปิดน้ำทิ้งนะคะ จนกว่าน้ำจะสะอาดนะคะ แล้วก็ ดู ตรวจดูว่าอุปกรณ์นะคะ หรือว่าสิ่งของอื่นๆมันมีกีดขวางหรือเปล่านะคะ ตรงทางเข้าเนาะ อ่า แล้วก็ควรจะมีการตรวจ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ โดยพยาบาล แล้วก็มีการลงบันทึกให้ชัดเจน ถ้าพบสิ่งที่ผิดปกติ หรือว่ามีการชำรุดเสียหายนะคะ ก็ให้ลงรายละเอียดนะคะ ในบันทึกแล้วก็แจ้งกับแผนก เอ่อ เอช เอส อี ทันทีนะคะ ก็จะมีรายละเอียดตามแบบฟอร์มนี้นะคะ มีทั้งแผนผังที่จะเดินไปในจุดบริการต่างๆ จุดตรวจต่างๆนะคะ แล้วก็บันทึกในสภาพที่ตั้งเป็นยังไงนะคะ มีอุปกรณ์ สิ่งกีดขวางอะไรไหม ความสะอาดเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีให้ขีดถูกนะคะ แล้วก็กากบาท ระบบการทำงานเป็นยังไง ฝาครอบที่ล้างตาเป็นยังไงนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมตรวจสอบได้ก็จะดีมากค่ะ
นี่คือลักษณะของการใส่อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะคะ หมวก แว่นตานะคะ รองเท้า safety อยู่ในห้องพยาบาลนะคะ ส่วนเสื้อคลุมนะคะ จะต้องให้ safety ไปเปิดห้องนะคะ เพื่อเอาเสื้อคลุมก่อนที่จะเข้าไปในโรงงานได้ค่ะ
ของหมวกกับแว่นตานะคะ แนะนำให้ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาเก็บไว้ชั้นบนนะคะ ก็ให้พร้อมใช้นะคะสำหรับน้องคนที่จะมาในรอบใส่ตู้ไว้เรียบร้อยนะคะ
นี่หมวก safety อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กับแว่นตา
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรายงานผลของการลงไปตรวจนะคะ จุดชำระล้างร่างกายแล้วก็ดวงตาฉุกเฉินนะคะ ในส่วนที่ได้ลงไปเนี่ยนะคะ ในจุด ที่ไปตรวจนะคะ ก็ตรวจทั้งในเรื่องของ จุดที่ชำระล้างร่างกายนะคะ แล้วก็ล้างดวงตาเนี่ย มันมีน้ำไหลสะดวกไหมนะคะ ระดับของน้ำที่พุ่งออกมานะคะ ในเรื่องของการล้างตาเนี่ย มันจะต้องสูงประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ก็จะมี จุดที่ สูงบ้างไม่สูงบ้างนะคะ ระดับความสูงความแรงเนี่ยนะคะ น้ำที่ไหลออกมาถ้าสกปรกมีตะกอนหรือเป็นสนิมก็เปิดทิ้งจนกว่าน้ำจะสะอาดนะคะ อันนี้ก็คือหลักการในการที่จะไปตรวจเนาะ ตรวจว่ามีอุปกรณ์หรือสิ่งของอื่นวางกีดขวางทางเข้าออกหรือไม่นะคะ ตรวจทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ โดยพยาบาลประจำโรงงานนะคะ ก็จะมีการไปตรวจแล้วก็ลงบันทึกนะคะ ก็จะมีแผ่นบันทึก ลักษณะของแผ่นบันทึกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปตรวจในครั้งนี้ก็จะเจอว่าแผ่นบันทึกนะคะ ในจุดตรวจที่ลงบรรจุ ดับเบิลยู จี นะคะ ข้างลาย ดับเบิลยู จี สาม หมดนะคะ อันนี้ก็เตรียมไว้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนนะคะ คือถ้าพบอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกตินะคะ หรือว่าชำรุดเสียหายก็ลงรายละเอียดนะคะ ในแบบบันทึกนะคะ ก็จะมีแบบบันทึกนะคะ เนี่ย safety น้องปูก็ทำเรื่องของแบบบันทึกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ติ๊กก็ทำเป็นสำเนาไว้ทั้งในส่วนของห้องพยาบาลแล้วก็ของเอ่อให้กับน้องปูนะคะ เพื่อรายงานน้องปูเนาะ จากแผนก เอช เอส อี นะคะ ทีนี้ในส่วนที่ไปตรวจนะคะ ก็จะพบว่านะคะ ก็ลงรายละเอียดให้ในตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี มีในส่วนที่พบสภาพที่ตั้งเนี่ย มีอุปกรณ์กีดขวาง จะมีในจุดที่เป็นจุดที่บรรจุนะคะ จุดที่บรรจุก็คือด้านหน้าโรงบรรจุ ไอ เอฟ นะคะ ไอ เอ็น เอฟ เนาะ ตรงนี้เนี่ยจะมีกระดาษนะคะ เป็น เป็นกล่องกระดาษขวางอยู่นะคะ ก็ต้องไปเอาสิ่งกีดขวางตรงนั้นเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็ได้เทสนะคะ ส่วนอื่นนะคะ ก็จะมีเรื่องของแรงดันน้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่เป็นแรงดันน้ำที่ล้างตานะคะ ที่มันค่อยนะคะ ก็มีหลายจุดอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนที่จะต้องปรับอีกก็คือในเรื่องของแบบตรวจนะคะ แบบตรวจสอบนะคะ ในแต่ละจุดเนี่ย มันมีการตรวจบ้างไม่ตรวจบ้างนะคะ ใบ ตรวจก็จะมีบางจุดก็ไม่มีบางจุดก็มีนะคะ ก็ ก็ฝากให้ไปไปปรับเพิ่มเติมในส่วนนี้เนาะฝาครอบที่ล้างตาส่วนใหญ่ก็มีทุกจุดเลยนะคะก็จะมีครอบบ้างไม่ครอบบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ปรับในส่วนของอุปกรณ์นะคะบางบางจุดเนี่ยมีการ move จาก จาก จากอีก อีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะเห็นว่ากำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะคะ จุดที่ซ้ำ ซ้ำสองอะค่ะนะคะ จุดนี้มีการปรับปรุงอยู่นะคะก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างไม่ครบเช่นตัวล้างชำระล้างร่างกายนะคะตัวฝักบัวเนี่ยไม่มีนะคะ ก็ บางจุดเช่นจุดที่สองนะคะตรงโรงผสมโซฟิตชั้นหนึ่งอันนี้ก็จะไม่มีพื้น ระบายน้ำเนาะไม่มีไม่มี คือมันลงมาที่พื้นเลยอะค่ะปกติมันจะมีร่อง ให้น้ำลงไปแล้วก็มีมีทางระบายน้ำนะคะจุดจุดนี้ไม่มีนะคะ ก็อื่นๆก็ จะเป็นเรื่องฝักบัวนะคะตรงตรงฝักบัวด้านบนนะคะที่น้ำ น้ำระบายลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมตัวตัวแผ่นนะคะก็สามารถที่จะไปขัด นะคะไปขัดไปล้างทำความสะอาดเอาคราบสนิมออกได้นะคะ นะคะพี่ลงรายละเอียดในส่วนนี้ให้แล้วนะคะยังไงก็ฝาก ดูอีกทีหนึ่งนะคะแนะนำ แนะนำเบื้องต้นไว้แล้วนะคะ ก็แค่นี้ค่ะวันนี้รายงานการทำงานการตรวจนะคะจุดล้างตาจุดล้าง